กอร่าไปนั่งที่โต๊ะพนันเพื่อลองเสี่ยงโชคของเขา แต่หลังจากสูญเสียทุกอย่างเขากำลังจะหัวเราะออกมาเพราะเขารู้แล้วว่าครั้งนี้ลูกบอลจะตกลงที่ช่องสีดำหมายเลขหนึ่งห้า เขากดปุ่มบนแหวนที่มือของเขาทันที และเวลาก็ย้อนกลับไป ห้าสิบเจ็ด วินาทีทันที คราวนี้แมตต์สงบสติอารมณ์และวางเดิมพันทั้งหมดของเขาที่สีดำหมายเลขหนึ่งห้า ตามที่เขาคิดลูกบอลหมุนไปและสุดท้ายก็หยุดที่สีดำหมายเลขหนึ่งห้าจริงๆ หลังจากนั้นเขาเริ่มทำซ้ำวิธีเดิม ทุกครั้งที่เขาทายผิดเขาจะย้อนเวลากลับไป ห้าสิบเจ็ด วินาทีและลองใหม่ ภายในไม่กี่นาทีเขาเปลี่ยนชิปเพียงเล็กน้อยให้กลายเป็นเงินจำนวนมาก คนที่ดูจากภายนอกคิดว่าเขาเหมือนเทพธิดาที่เล็งเป้าได้แม่นยำ แต่เพื่อทำงานอย่างลับๆแมตต์คิดว่าควรหยุดเมื่อชนะได้หนึ่งล้าน เขาแลกชิปเป็นเงินสดและนั่งรถเก่าของเขาไปที่โชว์รูมรถยนต์ ที่นั่นเขาได้ซื้อรถสปอร์ตสุดหรูให้ตัวเอง เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกขึ้นบัญชีดำในบ่อนพนัน แมตต์ฉลาดพอที่จะไปยังคาสิโนอื่นและใช้กลวิธีเดิมจนทำเงินได้อีกหลายแสนในไม่กี่นาที เขาแลกเงินเป็นเงินสดอีกครั้งและมุ่งหน้าไปยังบ่อนพนันที่สาม แต่ขณะที่เขากำลังเดินอย่างมีความสุขบนถนน จู่ๆก็มีคนโจมตีเขาจากด้านหลังและทำให้เขาล้มลง แมตต์ที่มึนงงรีบกดปุ่มแหวนและย้อนเวลากลับไปตอนที่เขากำลังรับเงินสด คราวนี้เขาพยายามหาคนที่โจมตีเขา ทันใดนั้นชายหัวล้านคนหนึ่งพุ่งเข้ามาหาเขา แมตต์วิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด เมื่อหนีไม่พ้นเขาก็ย้อนเวลาและวิ่งไปในทิศทางอื่น เมื่อวิธีนี้ก็ไม่ได้ผลเขาโยนเงินทั้งหมดขึ้นไปในอากาศและใช้ความโกลาหลนั้นหลบหนีไปได้ แต่เมื่อเขาออกมาได้ชายลึกลับคนนั้นก็ยังตามเขาและชกเขาอย่างแรง ขณะที่แมตต์หันกลับไปมองใบหน้าของพวกเขา หนึ่งในนั้นเหยียบมือของเขาเพื่อไม่ให้เขาแตะแหวนได้ ที่แท้แมตต์รู้สึกว่าทุกอย่างจบสิ้น ทันใดนั้นก็มีเสียงแตรดังจากรถเมอร์เซเดสคันใหญ่ ชายชราผิวสีชาวแอฟริกันอเมริกันลงจากรถและบอกว่าเขาเป็น วี ไอ พี ระดับโกของบ่อนพนัน เขาสั่งให้ทีมรักษาความปลอดภัยปล่อยเด็กหนุ่มคนนี้ไป ผู้โจมตีทั้งสองเงียบลงและแมตต์รอดชีวิต ที่จริงแล้วขณะที่ทุกคนจับจ้องแมตต์ ชายชราผู้นั้นก็สังเกตเห็นเขาเช่นกัน ในฐานะนักพนันระดับตำนานเขาเข้าใจว่าแมตต์ไม่ได้โกงแต่มีพลังที่ทำให้ชนะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชายชราผู้นั้นเสนอให้แมตต์ว่าหากเขาสามารถหาคีย์ล็อกเกอร์ของบริษัทคู่แข่งได้ เขาจะให้เงินสด สิบ ล้านเป็นการตอบแทน